นี่แหละนี่จัก4-5 นาทีเว้าแล้วก็จะไปละ
ค่ะ
ไปแล้วที่นี่อยากบอกเพิ่นได้เด้อเรื่องโทร
ค่ะ สวัสดีก่อนแม่สวัสดี FC นะแม่
จ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดี FC เด้อบ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้ดอก
ทุกช่อง
คัน
ถึงเมื่อแล้วนะแม่
คันว่าเบอร์โทรแม่สมพรนั่นโทรมาเวลาไปสร้างบุญอยากเฮ็ดบุญค่อยโทรมาบ่แม่นว่าสิอยากได้แต่เงินบ่แม่น คือว่า อยากดูดวง
ค่ะ
อยากอันนั้นอยากถามปู่
ค่ะ
ขึ้นฮอดปู่อยากสิเฮ็ดจังไดเนาะปู่ให้โทรไปเบอร์แม่หอม
ค่ะไปที่เบอร์แม่หอม
เอาให้มันชัดแจ้งถ้าบัดโทรมามันมั่วกันเบิดขึ้นดิ
อืม
บ่แม่นว่าบ่ดีดีเบิดอย่างเพิ่นซอยทุกอย่างดีเบิดเพียงแต่ว่าเบอร์เสือก็ไปหาเสือซะ เบอร์แม่หอมหวนก็ไปหาแม่หอมหวนเบอร์สมพรนี่จะไปโลเฮ็ดบุญอย่างเดียวบ่มีอย่างอื่นปนเลย
เออ เบอร์ช่างเลี้ยนก็ไม่ต้องไปบ่
บ่ สร้างเหรียญก็มานี่
เออ
เสือก็มานี่โทรผู้อื่นบ่ติดก็มานี่โอ้ยแม่สมพรก็บ่มีเวลาที่สิฮับปานนั้นคันเว้าไปก็โอ้ยเวียกที่นี่กลับไปบ้านแล้วโทรเบาๆจังหน่อยได้สิไปบ้านแล้ว
เออจะกลับแล้วนะแม่วันนี้นะ
จะกลับแล้วถ้าอยู่นี่มันก็เฮ็ดกับข้าวให้ปู่แล้วก็ว่างก็ฮับได้เบิดมื้อแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ที่นี่มันบ่ว่างเด้บัดนี้
ค่ะ
มันบ่ว่าง มันบ่ว่างโทรเบาๆจักหน่อยเป็นเรื่องเสือเป็นจังหวะเขาเห็นเจี๊ยบ165ที่ว่า เอาตังใส่นั่นไปแล้วเว้าว่า แม่เบิ้งให้แน่นั่นก็บ่ได้เบิ้งและเด้อจังหวะ FC คนนั้นเขาโทรมาพอดีมันเลยได้โอกาสพอดี
หมุนเขามาก่อน
ได้โอกาสพอดีบ่แม่นว่
หมุนเขามาหาแม่สมพรก่อน
อ่ะแม่มีอะไรฝากแม่สมพรคะสวัสดีค่ะคุณแม่
าสิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้
เอากิน
ค่ะ
โอ
แล้วจะถุงดูแซ่
้ยค่ะ
โอ
บแซ่บขนม้เขาอ่ะ
ยขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณจ้ะ
แม่มาจากไหน
จ้าจ้า
เอาอีหยังล่ะไปกินแม่
ค่ะ
เอาหยังก็เอาให้มีสองอย่าง
เอายังค่ะ
โอ้เอาอันนี้จักถุงก็พอละเนาะแม่
อ่ะ ยกโชว์ FC
จ้า
เนาะ
หน่อย
จ้า
จ้าจ้าคือบ่เอาไปไหว้ปู่น่ะ
โอ้ ของฝาก
เอากล้วยไปแล้ว
เอ
อ๋ออันนี้ของ
เอากล้วยไปไว้แล้วเนี่ยแม่สมพรกินทั้งรถ
อจ้าจ้า ค่ะค่ะค่ะ
ทะเบียนรถเพิ่นก็งามงาม
งามบ่เลยแม่
ทะเบียน
งาม
รถงามก็งามก็เบิ่งเอาตีมันงาม
งามคือคนแต่ละ
นี่
งวดกับงวดที่แล้วก็มันงามจังซี่ล่ะพี่น้อง
แม่ งวดที่แล้วไพ่เนี่ยเนาะโอ้ยจะได้ห่อเขาแน่ได้ห่อเขาพ่ออีใส่ละแม่
เออ งวดที่แล้วมันบ่นั่น
ว่าเขาห้องน้ำด้วยแม่
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำกำลังสิกลับแล้ว
ไปหามันเรื่องบานก็เลยฝากไว้แล้วแม่มัน
กำ ลังสิกลับ
จ้าจ้า
กำลังสิกลับแล้วบ่มีหยัง
ค่ะ
โชคดีทุกคนเด้อ
ค่ะ
บอกปู่แล้วว่าอย่าห้องสมพรมาเถอะพอวันที่16มาเที่ยเดียวโลด ผัวก็ให้มาอยู่ตั้งหลายมือแล้วหามือแล้วนี่ ผัวลูกเขาก็ให้มาอยู่ตั้งหามือบัดนี้จะไปเฮ็ดเวียกเจ้าของก่อน
ค่ะ
ถ้า FC บ่เป็นตะโทก็อย่าเพิ่งเธอให้เลขออกค่อยโทรก็ได้ ไปบ้านมันบ่มีเวลาฮับเด้ ฮับหลายผัวก็สิเหลียวเบิ่งอีกล่ะบ่ได้เหลียวหยังดอกโอ้ยอีนี่มันบ้าหลายเด้สิว่าอีกบ่ได้ว่าคนอื่นเด้ว่าเมียเจ้าของ โอ้ยอีนี่มันบ้าหลายเด้พะแล้วก็เหลียบตาเบิ่งซั่นน่ะ ถ้ามาอยู่นี่มันบ่เป็นหยังแล้ว อยู่พุ่นก็เบาๆเวลาเฮ็ดบุญค่อยโทร เวลาสิเฮ็ดบุญค่อยโทรว่าเออจะไปเฮ็ดบุญมันนั้นมันร่ำมันรวยค่อยว่ากัน อย่างอื่น ตัวใดแม่นแม่นแม่สมพรเอ้ยตัวใดแม่นแม่นแม่สมพรฮู้แม่สมพรก็สิรวยคักกว่านี้แล้วบ่ถูกหรอกซ้ำนี่ <laughs> อย่าถามคักๆเถอะคือกันเบิดละเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
คักคักบ่ล่ะงวดที่แล้ว72กับ38คักบ่ก็คิดเอาเท่านี้ก็พอ
เออ
อืม
เออ
เนาะแต่มันคักปานนั้นมันสิผิดบ่ จ้า บ่ได้ว่าเด้อนับถือฮักทุกคนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ที่ว่าเบิ่งน่ะโอ้ยมื้อนี้ลองเปิดโทรศัพท์เบิ่งสองมื้อแล้วมีแต่คนนอนเบิ่งนางเบิ่งอู้เป็นตะมวน
ชัดเจน
ดีคือกันเนาะ โควิดเพิ่นระบาดจังซี่ผู้เฒ่าอยู่บ้านหรือคนอยู่บ้านก็ได้ม่วนกับปู่ไป เบิ่งเพลิดเพลินไปโอ้สมพรฟังก็มีความสุขอยู่เว้าดีก็ดีเว้าบ่ดีงานมันจะเข้าสมพร เว้าบ่อยๆหลาย
<laughs> อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออดีก็ดีมันบ่ดีเดี๋ยวมันยาก แม่นบ่ล่ะ
อืม
เออให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อ
อ่า
72ปู่ว่า72มันเป็นจังไดก็เบิ่งเอาน่ะปู่เว้าอยู่หั่น
อืม
เจ็ดหลายหลายปู่รูปอยู่นั่นเจ็ดหลายหลายมันหลายแบบใดก็บ่ฮู้คือกันน่ะสมพรก็จะไปตีเอาคือกันละ
อืม
เจ็ดมันหลายแล้วรูปอยู่หั่นเจ็ดคือหลายแท้ แล้วเว้าอีหยังอีก มื้อนี้เว้าหยังเจ็ดสิ เมื่อวางเลย
มันจะเก็บนี่แหละเจ็ดหลาย
เจ็ดหลาย72มันสิกินได้บ่รถก็ตรงที่รี่ที่รี่ไปเลยเด้อขี่ตรงที่รี่ที่รี่ไปเลยเดี๋ยวฮับสายอันนี้โซ่สักอันเด้อเพิ่นจะเว้า
อ่ะรับลองรับโชว์สิ
วางได้ฮับโซ่จังหน่อย
ลองรับโชว์หน่อย สวัสดีค่ะหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สมพรมาจ้า
จ้าแม่นจ้า
แม่สมพรกลับบ้านยัง
กำลังจิกลับกำลังจิกลับ พอดี
มาอยู่โดนหลายมาอยู่โดนหลายผัวสิทิ้งเราเด้
<laughs> มาอยู่โดนหลายหัวติดทิม
แม่สมพร
<laughs> จ้า
ฝากซื้อให้แม่หอมหวนได้เด้อโอ้อยู่ไก่แห้งแม่สมพรแม่สมพรอยู่โคราชอยู่บ้านไหนจ้า
อยู่ในอำเภอเมืองเลยอยู่หม่องคางภาษาจีนนั่นแหละภาษาเจ๊กภาษาจีนเพิ่นห้องหม่องหัน
ตามภาษาจีน
จ้าภาษาจีน
เดี๋ยวนี้ย้ายอยู่อันแม่อยู่อัน อำเภอหนองหงแม่
หนองหงหนองหงจังหวัดหยังล่ะแม่
จังหวัดบุรีรัมย์แม่สมพร
โอ้ยไก่ก็แม่สมพรอีกตัวนั่น
เป็นนั่นแหล้วเจ้ามันไกลนั่นแหล้วเจ้าว่าที่ฐานหอดปูกับบ่หอดอยู่นี่
อ้าวบ่ฮอดจังไดจะอยู่ประเทศนอกเขายังอธิษฐานมาฮอดอันนั้นบุรีรัมย์เนึง เขาอยู่นอร์เวย์พุ่นน่ะเขาอธิษฐานมาน่ะบ่เห็นสิเขาแตกบึ้มบึ้มมาน่ะขน
แม่สมพรหูบ่ว่า71น่ะ71ตอน17น่ะแม่สมพรก็เบิ่งนี่
71ได้หลายบ่ล่ะแม่ได้หลายบ่
10 บาทแม่สมพรได้10 บาท
โอ้ยได้10 บาทเสียดายเลขเด้
แต่จังหวะนั้นบัดนี้มาเต้นใส่ไอ้72อ่ะกับ38น่ะแม่สมพร
วินบ่ล่ะบัดนี้
วิ่งเต้นสามตัว
ถึก10 บาทเต้นใส่อันนี้มาเตียน่ะ
เต้นใส่สามตัวดังเจี๊ยบเลยแม่สมพรบอกปูเนี่ยนะ
ตามต่อเลยติ
คือกันเบิดนั่นล่ะคือกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ
อยู่บ้านโนนสวรรค์น่ะแม่สมพร
ข้างหลังมีเจ็ดสองวัน
จ้า
แม่72 รุ่นไหนแม่
บ้านโนนสวรรค์อำเภอหนองหง
อ๋อรุ่นไม่หัน
แม่ ค่อยๆเอาค่อยๆเบิ่งไปเขาบ่เซาขายง่ายดอกเลขกันนะ
แม่สมพรอยากไปเห็นปูอยู่เด้
อยากเห็นก็มาเถอะแม่อยากเห็นน่ะมาเถอะ
โควิดแม่สมพรรถกับบ่มีสิไป
โอ้ เออ
คันไปก็จะอาศัยแม่สมพร
รุ่นนี้มาทางงามพร
เออ จ้า
กระตาหนาไอ้ตาเหนื่อยนะ
อันเดี๋ยวให้ได้เฮ็ดบุญน้ำปูกันเกิดมาบ่เคยได้สร้างพญานาคแม่สมพรจังได๋สิได้สร้างเจ้าว่าอยู่
นี่กระเป๋านะ
เอาก็โอนไปเบอร์แม่หอมน่ะเด้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่น่ะ
เดี๋ยวให้ได้งวดนี้คนที่นอหือบ่ทันได้มีเงินอยู่
<laughs>
ได้10 บาทนึงเต้นใส่ว่าหันไปเหมือนกับแม่สมพร
อืม เต้นใส่เบิดเลย
เต้นใส่ไปเบิดเลยติโอ้มันบ่ลาดอกแม่เพิ่นเฮ็ดบ่เสร็จง่ายดอกเป็นเดือนพุ่น
ว่าเต้นใส่ว่าหันแล้วอยู่หัวอยู่ยังไง
เออเป็นเดือนก็อีกตั้ง3 งวดพุ่นสิบ่ถูกแน่บ่
อัน29นั่น29เขียนแล้ว ว้าวพนะแม่สมพรคือสิบ่มีโศกคักแท้
อ้าวก็คิดเอาแม่คิดเอา
จังว่าจังใดแม่สิบ่คือเป็นคนบ่มีโศกคักเกิดมาบ่เคยถือเลขฮอดร้อยจักเที่ยเด้แม่สมพร
แม่ก็อย่าไปซื้อหลายแม่ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวมันก็ได้6 ล้านมาเด้แม่
สาธุอะไร6
ซื้อลอตเตอรี่นะใบเดียวนั่นน่ะ
ล้าน ได้ยินบ่
จ้า
6 ล้านกับคนละครึ่งแล้วกับปู
เจ้าจะแบ่งให้ปู่คนละครึ่งติ
เอาคนละครึ่งเลยกับปูนั่น
เอาแม่ก็ไปซื้อ527ทะเบียนรถสมพรตัวจักใบหนึ่ง
ได้
527เนาะ
เออซื้อใบเดียวก็ได้6 ล้านเป็นไปได้อยู่ได้ล่ะ
แม่สมพรแม่สมพร
จ้า
ฝากบอกปูเด้อ
ไปซื้อเลขเขาจีบ่จ่ายไปซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวลงทุน100เดียวนั่นน่ะ
52โทรหาหยังก่อน
527
เลขท้ายสลากกินแบ่ง
527 เนาะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน
เออ เขียนไว้ก่อนมันจะลืม
ถ้าออกตรงนี้บอกปูเด้อนี่เด้อ
จะให้ปูเท่าไหร่ก็
คนละเครื่องเลยกับปูอ่ะ
เอาเดี๋ยวสิลืมเด้เพราะถือกแล้วโอ้ยคือสิให้หลายแท้จะว่าอีกล่ะ
527หรือ72นะแม่สมพร
527
527 เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่เด้ออย่าไปซื้อเลขนะมันลอตเตอรี่มันมีหลายรางวัล
จ้าโอ้ย เด้อ
เกิดมันมาถือรางวัลที่หนึ่งมันก็มีรางวัลที่สองมันก็มี3 ตัว 2 ตัว
แม่ก็ฉลาดเนี่ยละแม่สมพรแม่ก็เอาตัวนี้จังสองใบก็เอาคนละใบกับแม่กับแม่คู่หอมหวนตัวกับปูตัว
เออเอาสมพรไว้ใส่บ่ให้น้ำเนี่ยติ
สมพรเดี๋ยวสิไปเลี้ยงเบียร์จักจักหนึ่ง
<laughs> โอ้ย
คือสมดุลกันแท้
จิ เออ
สมพรจะไปเลี้ยงเบียร์สมพรจะกักนึงเนี่ย
โอ้ตายตายสมพรกับจิบ่วินเตี๋ยก็ให้สมพรจักหน่อยนะแม่พอมีแฮง
จะกักนึงเก่าหลาสมพร
เออ
โอ้ยอยากไปหา
แม่ไปซื้อลอตเตอรี่ชุดหนึงก็พอเด้อแม่เด้อใต้ดินอย่าไปซื้อมันจิบ่จ่าย
โอ้ยแม่สมพรเลยเบิ่ง อันซื้อถือฮอด100สิก็ว่าเลขอันนะ
เออ แม่ แม่อย่าไปเว้าเรื่องเจ้ามือหลายเดี๋ยวเขาจิไปข่าวเด้อ
เอาบ่กล้าขาดอกแม่บ่กล้าขาแม่ดอกแม่สมพร
เอาเขาขิวเนาะเขาขิวเนาะ เขาขิวคนซื้อ
บอกว่าโดนแล้ว บอกว่าโดนแล้วแม่สมพร
เออ เออ
เขาเจ้าก็อยากได้เงินเขาก็อยากได้เงินเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดเขาก็หาไปเขาก็ซื้อเท่าใดเขาก็เหมือนไปดิแม่สมพร
เออ
อันตัวมันสิบ่ออกโอ้ยเต้นใส่เอาว่าซั่นเด้
เออแม่ก็พิจารณาเนี่ยเถอะพิจารณาเอา ว่า ว่าปูเว้าน่ะมันเป็นตัวใดเนาะมันควรจะเป็นตัวใดมันบ่ได้กินของเราง่ายๆดอกปูน่ะ เราเว้าตรงๆมันบ่ออกดอกต้องไปแปลต้องแปลต้องแปล
แม่ฟังเบิ่ง แม่สมพรแม่ฟังเบิ่งบ่ได้แม่ก็แปลบ่ออกเมื่อตึบก็แม่สมพรวานล่ะ
เออ เพราะเวลาออกแล้วมันแปลง่ายติ
แม่
<laughs> เวลาออกแล้วอันใดก็แม่นเบิด
ชีพเศร้าเก่าแม่ก็เห็นเด้
เออ อืม
ชีพอันที่ยังไม่เท่าเอาไว้ข้างหน้าแม่ก็เบิ่งเด้
เอออันนี้เราก็ว่าไม่น่ะกินอีหยังนะ เท้าไปจนตายหึ่งไหนแล้วว่าเท้าจนตาย
ไม่เท่าเจ็ดอันกินไปจนตายใส่ไปจนตายแล้วว่ะ
เออนั่นแหละแม่ก็แปลเอาใส่ไปจนตายมันใส่แบบไหนมันใส่จนตาย
แปลว่า เจ็บ แม่ใส่บ่เป็นเลยแม่ตีบ่เป็น
เออนอนตีนางตีคิดไปแม่อธิษฐานมาหาปูตีว่าให้ตีออกว่าสั่น ให้ลูกคิดได้ตีได้เด้อพอเด้อลูกแม่มาบ่ได้บ่ยากธนาคารมันโอนแป้งเดียวก็มาได้บุญนะบ่ต้องมายากแม่
ให้ตีออกให้ โอนก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละคิดว่าถ้าถือน่ะจะโอนไปแล้วตั้งแต่งวดก่อนน่ะเด้คือไปแล้วเด้
เออจ้าจ้า
ก่อนคือไปแล้วแบ่งไว้พร้อมด้วยแม่สมพร
เออแบ่งไว้เป็นสัดเป็นส่วนนั่นสั่นละแม่
แบ่งไว้แล้วเลข ออกแบ่งไว้แล้ว
<laughs> แม่ไปซื้อหลายโพดละวะ72กับ38มันเลยบ่ออก
โอ้ยแม่สมพรเลยแต่มันซื้อแต่มันออกก็ได้หมื่นสองหมื่นนี่ล่ะ
เออ
ซื้อไปน่ะก็บ่ได้ฮอดแสนดอกบ่ได้ฮอดหลักแสนแม่บ่มีทุน
นั่นละแม่มันจะว่าเบิดหลาย
แม่นก็คิดว่าสิไปให้ปู่ซะจักหมื่นหนึ่งคิดว่านะถ้าแม่นออก72น่ะแม่สมพร
โอ้ถ้าออก72นี่มีบอลอยู่บ่ล่ะแม่แถวนี่ตายบ่แตกระเบิดระเบิด
38 แต่เป็น 38แม่สมพรคือ38
คือบ่เอา29แม่บ่เห็นมีไผวางไหนเลยทะเบียนรถ 39
โอ้ย 29แม่ว่าเอาไว้ญาติมันออกคะแนนผู้กันมันซื้อญาติบ่ออก เจ้าว่าเห็นมันออกก็ได้บ่29นะแม่ว่าจังซี่
เออ
ศูนย์นี่เจ้าของได้แม่สมพร
เออ งวดนี้เอาใหม่เด้อแม่เด้อ
เอาตัวนี้แหละเนาะ แต่ว่าใต้ดินก็สิซื้ออยู่เด้แม่สมพร
เอา โอ้ย ใต้ดินอย่าไปซื้อมาหลาย ซื้อลอตเตอรี่จักสองใบก็พอแล้วแม่ อย่าไปลงทุนหลายปานนั้น
ใต้ดินสมพรแม่จะไปซื้อแค่สามใบนี่ล่ะ
จ้า จ้า
ซื้อเอาสามใบแม่สมพรเนี่ย 2 ล้านพอ แม่สมพรเนี่ยหลายแล้ว
แม่ ถูกรางวัลที่สองก็อย่าไปอุบอิบเอาผู้เดียวเด้อล่ะ
ก็บ่ได้ละหมองกัน ที่เรียกว่าแม่สมพรเลยว่าแต่ว่าถือรางวัลที่สองน่ะนะ
เออ คือฮอดแม่สมพรเนี่ยถืกที่สองก็ได้
โอ้ สิโทรให้แม่สมพรขี่รถมาบ้านแม่เลย
โอ้ย อย่าให้ไปเถาะ สมพรก็ถืกเพราะสมพรแม่เอ้ย
พ่อแม่บ่มีรถนะ
เออ อย่าให้ลูกไปยากนำเถาะแม่ เวลาลูกใจฮ้ายมา มันบ่คือคนอื่นเด้
เป็นจังไดล่ะใจฮ้าย
ใจฮ้ายมันหงุดหงิดเด้แม่เอ้ย มันเว้าม่วนๆ มันก็บ่ม่วนเด้ เออ แม่นบ่ล่ะ ไปไผไปมัน มันดีแล้วแม่ ไปไผไปมัน
ไปไผไปมันเลยบ่
เออ
โอ้ย สิเหมารถตู้แล้วไปถือเลขคักๆ เนาะ
โอ้ย ถืกไปนั่นก็เหมารถตู้มาแล้วล่ะ จะไปหาไผก็บ่ฮู้จักไผล่ะ
ไปลำผู้ไทยถวายปู่พู้นแล้ว
เออ มา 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 ออกตัวนี้ตรงๆ มาโลดเด้อแม่ มาแต่ก่อนหมู่เขาเลยเด้อ
ออกตัวนี้ตรงๆ นี่ไปเลยล่ะแม่สมพร ลอตเตอรี่ว่าสามใบเนาะ
เออ ลืมซะเด้อล่ะเจ้า ลืมซะ
เออ
ลืมเลยแม่เขียนไว้แล้ว
เออ
เอาแม่ เอาส่ำนี้เด้อแม่ คลิปเขาจบพอดี
ขอบคุณเด้อ มาหาเนี่ย
เออ มาหาเนี่ยแม่เว้าเลยเนี่ย เว้าเลย ได้ยินไปฮอดปู่เว้าดู
สาธุเด้อปู่เอ้ย มาโปรดมาผายเนี่ยเด้อ อยู่บ้านโนนสวรรค์พี้เด้อ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ ก็เป็นแนวทาง ก็คือคุณแม่สมพรเพิ่นคุยโทรศัพท์กับ FC นะครับเนาะ หลังจากเพิ่นให้เบอร์โทรไปนะครับเนาะ ก็มีคนโทรมามากหน้าหลายตาเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตามนั้นนะครับ ตามที่ได้ยินแหละเนาะ เพิ่นก็เลยบอก FC เพิ่นซื้อเลขรถตู้เพิ่น 527 นะครับเนาะ เอาไผมักไผชอบก็จั่งพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเด้อ จัดลอตเตอรี่ไว้คนละใบสองใบ บ่แน่ครับ เลขทุกตัวมีโอกาสมา แล้วก็มีโอกาสหลุดเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามไว้เนาะ เป็นกำลังแรงใจ อีกบ่โดนครับ แม่สมพรก็สิลงมาใหม่ครับผมเนาะ รอติดตามไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ